บันเทิงไทยรัฐนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นรายการคู่บุญของผมเลยนะฮะวันนี้ <laughs> ถือว่าหมดทั้งประเทศไปแล้วในส่วนของกระป๋องรูปแบบเก่านะครับตอนนี้ rebrand
อุ๊ยอันนี้แบบใหม่แล้วเหรอ
ใช่นี่แหละก็มาเริ่มที่บันเทิงไทยรัฐด้วยนะเออผมก็
โอ
ค่ะ
แปลกกับตารางชีวิตจ้ริงๆนะฮะจะบอกเลยว่านี่คือการ rebrand ของ Amado เพื่อเตรียมเขาเรียกนะ countdown to ไอ พี โอ หรือว่าเตรียมเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วแรงบันดาลใจในการ rebrand เนี่ยก็คือเป็นรูปโล่แบบนี้นะครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ
ค่ะ
shield เนี่ยนะฮะคือส่งนัยยะเหมือนว่าเราจะเป็นรูปโล่รักษาสุขภาพให้คนไทยนั่นเองนะครับ
อืมเป็นเกราะป้องกันให้
ป้องกัน
ถูกต้องก็กระป๋องแบบนี้เนี่ยหนึ่งแสนมิลลิกรัมนะครับวันนี้ใครอยากจะเปิดบิลพ่อค้าคนนี้นะครับก็หยิบมือถือแล้วก็
ค่ะ
โอ้เอ็นดูพ่อค้า
ช่วยเหลือกันหน่อยนะฮะ โอ้ความรู้สึกเหมือนกำลังแบบเพิ่งเปิดร้านแล้วแบบถ้าได้เงินมาจะตบของอ่ะเอออุดหนุนฉันหน่อยนะ
ค่ะ นี้
อ่าวันนี้นะครับ rare item หายากที่สุดแล้วนะครับนานๆมาทีมาแล้วหมดนะครับนั่นก็คือ
น่ารัก
ค่ะ
กระเป๋าเดินทางแบบนี้เลยข้างในมีซับในอย่างดีนะครับมูลค่าเนี่ยใบเป็นพันเลยนะแต่วันนี้แจกให้ฟรีห้าร้อยสายนะครับ
ค่ะ กะทัดรัดด้วย
ถูกต้องกันกระแทกด้วยนะครับแล้วก็สามารถมีสายเนี่ยเอาไปรัดกับกระเป๋าใบใหญ่ได้นะครับลูกผมนี่ก็ใส่ไดโนเสาร์
ใช้ได้จริงนะอ้อ
ใช่ภรรยานี่ใส่เอ่อเขาเรียกนะอุปกรณ์แต่งหน้า
เครื่องสำอางอ้อ
ใช
ครบ่ชุดนะฮะทุกเฉดนะครับยันครีมทาหน้าเลยนะครับวันนี้เนี่ยแถมฟรีไปแน่นอนนะครับและตอนนี้ครับเปิดโปรโมชั่นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับที่บันเทิงไทยรัฐกับกระป๋อง rebrand ใหม่นะครับวันนี้หนึ่งกระป๋องครับจากราคาเหมือนเดิมเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ สองกระป๋อง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลดราคาเป็นโปร best seller เลยขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และแถมฟรีอีกสองกระป๋องไปเลยนะครับเป็นสี่กระป๋องกินได้สี่เดือน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วแถมกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับวันนี้รัดคิวนะฮะกระป๋องแบบใหม่นะครับโปรโมชั่น best seller ซื้อสองแถมสองกินได้สี่เดือนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็แถมกระเป๋าเดินทางที่หลายคนรอคอยอยู่นะฮะ
คุณผู้ชมอย่ารอช้านะคะ ทั้งถูกทั้งแถมโปรดีขนาดนี้
อืม
ขอบพระคุณคุณเชนธนานะคะขอบคุณ
ยินดีมากค่ะ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณคร
มากเลยนะ
ะ
ับ
คะ